สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านชวกรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูค่ะว่า ใครทำอะไรในคอกไก่เรานะคะนี่เธอเป็นขโมยหรือเปล่าเนี่ยมาทำอะไรในคอกไก่เนี่ย
สวัสดีครับ
เอ้าไม่ใช่ขโมย หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ยหน้าตาล่อไว้นี่เป็นขโมยวะเนี่ย
โอ้ยหล่อหล่อหลาย
โจรนาล่อโจรนาล่อเอาเรื่องปิดก่อนก่อน
มาทำอะไรในคอกไก่นะคะ
ว้าย เห็นเกียร์เขาไก่ตัว
ไก่ใครไก่ใครอะไก่ทั้งหมดเนี่ย
ไก่แจ้
ไม่ไก่ของใคร
เอ้าของผู้ใดยืนอยู่นี่ของผู้นั้นตัว
บ้าว้าวดีพูดใหม่ ไก่ใคร
ไก่แจ้
<laughs> ไก่แจ้ก็ไก่แจ้
โอ้บ่ฮู้จักบ่ฮู้จักก็สิมาถามเนาะอยากฮู้ว่านี่สีหยังสีขาวนี่นี่นี่สีขาว
เอ้าไก่แจ้ทำไมหูไม่ขาวอะ
เอ้าก็มันอาบน้ำดู มันอาบน้ำดู สีขาวที่ติดมาที่เขาเจ้าแต้มไว้มันหลุดไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ยอยากรู้ทุกอย่างว่ะ
เอาไก่แจ้ของแท้มันต้องหูขาวไม่ใช่เหรอ
เอาก็อาบน้ำดูสีขาวที่ติดมากับหูมันหมดแล้ว มันออกหมดแล้ว
อ๋อ แล้วไก่แจ้จริงๆมันต้องขายาวไม่ใช่เหรอนี่มันขาสั้นยังไง
โอ้ยทั่วมันสิฮอดทั่วสิมาฮอดเนาะขนส่งมาขี่รถมานำขี่มานำรถเนาะติดไฟแดงติดผ้าฝนติดไฟแดงโอ้ยแท้นี่หยังหรอกโอ้ย
ทะเลาะ ทะเลาะกัน
เดี๋ยวมึงได้เสียค่าหมอลำกูจะบอกให้เขาจ้างมา3-4 แสนเดี๋ยวมึงได้เสียค่าหมอลำเจ้าไทยโอ้ยเจ้าไทยไก่เนาะกัดกัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นี่เด้อ
ทำอะไรล่ะนั่น
ถ่ายน้ำไก่
ขายให้จัง
เอาคันเฮาบ่ถ่ายน้ำไก่เนี่ยมันสกปรกพอมันสกปรกแล้วมันก็สิเป็นเชื้อโรคพอมันเป็นเชื้อโรคแล้วไก่มันก็บ่สบายไก่มันก็บ่สุขภาพบ่ดี
อ๋อ
เวลาออกไข่ออกหยังออกมาลูกมันก็สิพิการแหน่ลูกก็สิบ่สมบูรณ์แหน่
อืม
หน้ามันบ่แดงหน้ามันบ่สดชื่นคือจั่งคนนี่แหละมันตื่นเช้ามาหน้าบูดหน้าบูดอยู่จั่งซี้เฮ้ยว่าบ่ซ้ำเช้าก็ว่าแล้วตั่วอันตื่นเช้ามานี่ยิ้มไงยิ้มสบายนี่โอ้ยมีความสุขแต่คน
อืม
อันตื่นเช้ามานี่หน้าบูดตึงตึงตึงกันเฮ้ยมันได้กล้าเข้าใกล้
ทำไวๆเป็นอย่างนั้นนี่
เอ้าเราต้องเฮ็ดแบบประณีตประนอมอย่าไปเฮ็ดเร็วปานนั้น
อ๋อ
เป็นยังอ่ะเจ็บตาบ่ครับ
เอานี่ก็หาอยู่ ก็ว่าอยู่ว่าที่ใส่อาหารหมาไปไหนหมด
หายัง
โอ้ย
โอ้ย
เอามาให้ไก่ซะแล้ว
ลักซ้ำนี่ก็บ่ได้เนาะ หมามันก็ใหญ่แล้วกิน
ก็ว่าซื้อมาตั้ง 3-4 แพ็คหายหมดเลย
บ่ได้ลักเด้อบ่ได้ลักเด้อ คันลักคงบ่เห็นดอก
คุณแล้ว
คันดัง
เป็นคนที่ไหนทำไมพูดสำเนียงไม่คือคนไทย
โอ้ยไปอยู่ไสก็เป็นคน
อ๋อ
เป็น
คนอะไร คนอ้วน
คนหนองบัวลำพูครับ เป็นคนหนองบัวลำพูได้เมียคนอยุธยาเว้าว่าเข้ากันจักเที่ยคนไทยกับคนลาวนี่เว้ากันยาก
อีง่ายอยู่
คือยังบอกว่าไปใส่เกิบก็ไปใส่รองเท้าเนี่ย โอ้ยากคัก
เกิดไปว่าอะไรเกิดไปว่าอะไร
เกิบว่ารองเท้า
เอ้าก็รองเท้าก็รองเท้าเกิบก็คือเกิบ
นั่น มื้อนี้มาถ่ายไก่นะครับมาถ่ายไก่แล้วครับมาถ่ายไก่ มาเบิ่งลูกพ่อนั่นน่ะเบิ่งลูกพ่อนั่นน่ะ
เพราะอะไร
เพราะรักเธอไงถึงบอกให้เธอไปดู
อียะ <laughs> เปิดประตูนะ
เปิดอยู่เนี่ยบ่เห็นบ่เนี่ยเปิดอยู่เนี่ย
<laughs> ประตูนี้
นะ
ตูลูกไก่นี่แม่
ติดตลกอ่ะติดตลกอ่ะ
นี่นะคะเป็นลูกเพาะของบ้านชวกรนะคะ
บ่ได้ขายเด้
ชุดนี้ไม่ได้ขายนะคะเพราะว่าคัดไว้จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ค่ะคัดไว้ ชุดละคู่ชุดละคู่สะสมมาเรื่อยๆจน ได้หลายคู่แล้วค่ะ
เน้นคุณภาพบ่เน้นปริมาณ
เพราะว่าที่นี่เน้นคุณภาพค่ะไม่ได้เน้นปริมาณเท่าไหร่นะคะ นี่ อันนี้ก็คัดมาได้แค่ตัวเดียวเองค่ะ
คุณภาพ
นี่สีนี้
คุณภาพดีปริมาณมาเต็ม
อันนี้สีทองเทาคัดได้แค่ตัวเดียวเพราะว่า
สองตัว
อยู่ไหนอะ
สีทองเทามีผูกับแม่
เหรอ อันนี้มันทองดำ <laughs> อ๋อสียังไม่ออกใช่ไหม
ทองเทาทองเทา
แต่ขาวหางดำคัดได้ตัวเดียว นี่ขาวหางดำ เพราะว่าคัดไปเรื่อยๆ เอาไปไหนอะลูก หนู กรงไก่ลูกลงมา ลงมาลงมาลงมา อุ้ย ลูกไก่นี่ก็ดีเนาะไม่กลัวหมาเลย ลูกไก่ดีมากเลยไม่กลัวหมาเลยอะ
โอ้ลูกไก่ผมนี่บ่เคยกลัวหมา
สู้หมา
กิน ลูกไก่ผมนี่คุ้นคนคุ้นหมา หมาอยู่บ้านก็บ่กัดไก่เด้
ไก่กัดหมาเหรอ
บ่ แต่ว่าภรรยานี่ตัดผมดีจังแต่ละมื้อ
ว้าวไหมว้าวไหม คนเด้ว่าเป็นแมว
ไอ้ยา เอาเบิ่ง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 ลูกพ่อ เบิ่งลูกพ่อให้แน่นี่
อืม
ลูกพ่อพุ่นไก่พุ่น
เอาเหรอ นี่นะคะ ลูกเพาะชุดนี้ รออีกสักหน่อยก็ได้ อะไรนะ ได้แบ่งแล้วค่ะ
ติดจองอยู่ติดจองติดจองอยู่
อ่ะติดจองแล้วเหรอ
สีมีสีทองเทาอ่ะติดจองอ่ะ
อ๋อ สีทองเทา
สีทองเทาติดจอง
ติดจองนะคะ นี่
แต่ว่าสีอื่นยังเหลืออยู่สีอื่นเหลืออยู่
สีอื่น ก็ยังเหลืออยู่แต่ว่ารออีกสักหน่อยนึง
แต่ว่าชุดนี้นี่ชุดนี้นี่พร้อมปล่อย
อันนี้นะคะ อันนี้ยังไม่มีใครจองค่ะ
พร้อม อันนี้พร้อมปล่อยพร้อมปล่อย เนี่ยไอ้ นี่สีขาวนั่น
แบ่งได้นะคะ
เนี่ยสีขาวดำเนี่ย ขาวดำคู่หนึ่ง ขาวดำคู่หนึ่ง
เอ๊ะตัวนี้ข้าเจ้าจองไว้ไม่ใช่เหรอ
ตัวไหน
เนี่ยขาขนเนี่ย ข้าเจ้าจองไว้
เนี่ย
อ่า
ดอกหมากพื้นขาวเนี่ย
อ่า
ผู้ใดจองไว้
ข้าเจ้าจองไว้ อืม
โอ้ก็จะมาให้นี่ก็จะมาเนี่ย ดอกหมากพื้นขนเนี่ยก็จะมาให้ผม3.5 ล้าน ผมบ่ขาย
ทำไมไม่ขาย
เพราะว่า มันยังเป็นราคาที่ผมบ่ให้ได้พอใจอยู่
<laughs> ตอนราคาเท่าไหร่350
350ก็จะมาให้ขนาดก็จะมาให้3.5 ล้านยังบ่ปล่อยสิปล่อย350บ่ได้เลยครับเนี่ย ถ้าผู้ใดต้องการเนี่ยประมูลมาเลยครับเริ่มต้นที่3.5 ล้านแล้วครับ
<laughs>
เริ่มต้นที่3.5 ล้านแล้วผู้ใดให้สูงกว่าเนี่ย ประมูลมาครับ ขาขนครับดอกหมากพื้นขาวดอกหมากพื้นขาวแถมขาขนอีก
ไหนไหนขาขนจริงไหม
เนี่ย ขาขนจริงเนี่ย จริงไหมขนทั้งสองขาเลยเนี่ยขนทั้งสองขาเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็พื้นขาวเนี่ย ตัวดำพื้นขาวดอกหมากก็จะมาให้3.5 ล้านบ่ปล่อยอ่ะผู้ใดให้สูงกว่านี้ ไอ แสดงความเห็นมาเลยครับ เจ้าให้3.5 ล้านแล้วผมบ่ยอมปล่อยอ่ะมันเป็นราคาที่ผมยังไม่พอใจเลย
เอ๊ะลูกไก่เขาหายไปไหนอะ
ใกล้เลย
รุ่นที่จะขึ้นเป็นพ่อแม่พันธุ์แม่เขาคัดไว้3 ตัวน่ะ
อ๋อ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตระกูลท้องกันบ่
อ่า
แต่ว่าสีบ่แม่นท้องจักตัวเลย
<laughs>
อยากรู้ว่าอยากรู้จังผู้ใดเป็นคนตั้งชื่อ
ตั้ง <laughs> ชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ท้องหยิบ ท้องหยิบท้องหยอด
ฝอยทอง
ผู้ใดเป็นคนตั้งชื่อเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ เบิ่งเลยครับหน้าตาคนที่ตั้งชื่อไอ้ไก่สามตัวที่ว่าสีทองหยิบทองหยอดฝอยทองอ่ะ หน้าตาคนที่ตั้งชื่อมันเป็นจังได เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ
เดี๋ยวค่ะ <laughs> ดูไก่ก่อน
บ่กล้าเปิดเผยตัวตนครับเบิ่งเลยครับ
วันนี้ยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยกับตัวเองก็เลยแบบไม่กล้าออกกล้องนิดนึง
เบิ่งเบิ่งเด้อครับคันผู้ใดเห็นว่าไก่ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง มีสีทองอ่ะ คอมเมนต์บอกผมนะครับ เพราะว่าผมก็ตั้งแต่ผมเปิดฟาร์มเลี้ยงไก่มาเนี่ย ผมก็ว่าผมตาบ่บอดสีแล้วครับ เบิ่งเลยครับเชิญเบิ่งครับ
เอ้า <laughs>
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองครับ สีทองอยู่หม่องไหนครับ
เอาชื่อทองทองก็ได้เข้าฟาร์มไง มีแต่ทองมีแต่เงินเข้าฟาร์มไงนี่ไง
ทองกับทองโพด
<laughs>
สีดำปื้อๆสีขาวว่าสีทอง
นี่นะคะ มีอย่างละตัวค่ะกำลังหาคู่มาใส่อยู่
บ่ได้ขายเด้
แต่รอลูกเพาะตัวเองนี่แหละ โตขึ้นมาเป็นคู่กัน
เพราะเป็นหยังคือรอ
เพราะว่าไม่อยากเอาสายอื่นเข้ามาค่ะ เพราะว่าจะเน้นสายพัฒนาอย่างเดียว
นี่ไง
เพราะเรามีลูกไก่ เรามีพ่อแม่ไก่อยู่แล้วไง เราก็จะพัฒนาของเรา ให้แบบว่าดีๆยิ่งขึ้น
เอาแล้วมันจะทันขายบ่
ทันไม่ทันไม่รู้อ่ะ เราเน้นพัฒนาไว้ก่อน
เอาคันลูกค้าถามมันจะมีขายลูกค้าบ่
ก็บอกว่าให้รอก่อนค่ะ
แต่คันยามลูกค้าซื้อไปลูกค้าสิมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ว่าซื้อจากบ้านชวกรไปแล้วสิได้สายตรงที่กับพ่อกับแม่มัน
ตรงแน่นอนค่ะ เพราะว่าบ้านเราไม่เคยข้ามสีไม่เคยข้ามสายพันธุ์นะคะ คู่ใครคู่มัน
เอาอิหยังมาการันตีว่าบ่ข้ามสาย
เห็นไหม อันนี้ก็ จะบอกยังไงอะบางคนก็เชื่อไม่เชื่อ แต่ว่าเรามั่นใจในฟาร์มของเราแน่นอน ในบ้านของเราแน่นอนว่าไม่มีการข้ามสายแน่นอนจ้ะ
นะแต่ช่วงนี้บ้านชวกรมีไก่น้อยพอได้ปล่อยให้ลูกค้าได้ไปเพาะพันธุ์ได้ไปเลี้ยงบ่นี่
ก็พอมีบ้างนะรุ่นเล็กอะแต่ว่ามันยังไม่โตเท่าไหร่อะ
ราคาแพงบ่ครับ
ไม่แพงจ้ะไม่แพง
บ่แพง
ใช่ไม่แพงถ้าแพงคงไม่ปล่อย
กัน แล้วมื้อนี้ได้ยินข่าวบ้านชวกรเมื่อคืนได้ยินข่าวบ้านชวกรไปส่งไก่ให้ลูกค้าทางไหนล่ะครับ
โคราชเหรอใช่ไหมโคราชกับอะไรนะ
บ่รู้ครับแต่เห็นเขียนอยู่หน้ากล่องว่านครราชสีมามันสิไปโคราชได้จั่งใด
เอ้าใช่เหรอไปนครราชสีมาเหรอ
อืม
โอ๊ยไอเราก็นึกว่าไปโคราชแสดงว่าเข้าใจผิดมาตลอดเลยนี่โอ้ย
เหรอ
แล้วก็ไม่บอกเนาะ
อืม
เอ้าไม่ได้ไปโคราชเหรอ
บ่
ไก่มันออกไข่วันละกี่ฟองอะ
ออกไข่มื้อละฟองครับ
เอาก็แม่สองตัวน่ะ
กับมื้อละฟองไหม
ก็อันนั้นมันมีสองตัวน่ามันก็ต้องได้สองฟองสิ
เอากับผมเว้าภาพรวมว่าตอนนี้มันมีแม่ไก่มีพ่อหนึ่งแม่หนึ่งเนี่ยที่ว่ามีพ่อหนึ่งแม่สองอ่ะมันมีอยู่สองคู่
อ๋อ
แล้วที่ว่ามีพ่อหนึ่งแม่หนึ่งอ่ะเป็นหยังคือมีแค่ส่ำนี้
ออกวันละสองฟองได้ไหมอะ
คือ ออกมื้อละสองฟองก็ได้ครับบางตัวมันมีก็ขาวดำเบญจรงค์ออกมื้อละสองฟองแต่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายแค่คลิปนี้ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆสวยๆ
เศร้าๆอะไรเราไม่ได้เศร้า <coughs> เศร้าอะไรเราไม่ได้เศร้าสักหน่อยออกจะร่าเริงมีความสุขออก
นี่ครับคนไทยกับคนอีสานเว้ากันเว้าหยังจั่งซี้ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับวันนี้บรรยากาศเช้าๆสวยๆ
ใช่
มาให้หัวอาหารไก่ครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้กลับมาจากส่งไก่ดึก กลับมาจากส่งไก่ก็ ตี 4 ตี 5ถามว่าไปส่งไก่หยังตอนตี 4 ตี 5ก็ รถผ่านหน้าบ้านพอดีครับตอนตี 4 ตี 5คันบ้านชวกรส่งตอนขาไปก็ช่วงคันบ้านชวกรส่งไปกรุงเทพ ส่งไปแถวกรุงเทพ แถวสายกรุงเทพแถวตั้งแต่นครสวรรค์ตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นไปนครสวรรค์พิจิตรไอ้สิงห์บุรีอ่างทองหยังขึ้นไปแถวนั้นนะครับ ไปแถวลงไปแถวภาคกลางภาคใต้ครับ บ้านชวกรไก่แจ้นี่ส่งประมาณตี 1ตี 2รถสิแล่นผ่านประมาณนี้ครับแต่คันไปเส้นอีสาน แต่คันไปเส้นแถวอีสานเนี่ย ขึ้นไปอีสานบ้านเฮาเนี่ย สิส่งอยู่ประมาณตี 3ตี 4ครับเพราะว่ารถเขาเจ้าสิขากลับมาออกมาจากในตัวเมืองพอดีครับแล้วก็สิแล่นผ่านหน้าบ้านผม เพราะว่า รถมันก็แล่นผ่านหน้าบ้านผมแหละครับเพียงแต่ว่าเวลาเอาไก่ไปแล้วอะมันสิไปค้างอยู่ในเมือง แล้วยามเขาเจ้ากลับจากในเมืองมันก็ต้องแล่นกลับมาแล่นมาผ่านหน้าบ้านผมคือเก่าก็เลยบางเที่ย เวลาไปส่งสายกรุงเทพสายภาคใต้นี่ก็คือส่งขาไปเลยเพราะว่าไปฮอดเขาเจ้าก็สิไปลงท้ายรถอยู่พิโลกก็จะได้ลงไปเลย แต่คันเขาเจ้า
เอ้าแล้วถ้าหากไม่ไปเลยอ่ะ
คันบ่ไปเลยก็
ถ้าไปจังหวัดอื่นอย่างเงี้ย
คันไปจังหวัดอื่นก็ต้องตี 3ตี 4คือเก่าล่ะครับบ่ไปจังหวัดเลยอะ อันนี้คือภาคอีสานครับ ผมบ่มีหยังหลายคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ก็เป็นคลิป เล็กๆน้อยๆเรียกน้ำย่อย เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมีหยังมา เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิมีหยังมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง ชาวไก่แจ้ไก่ชนไก่ต่อไก่ตั้งที่รักไก่ทุกคน ฟังเดี๋ยว ซอย มือติดกง ซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามผมหลายๆนะครับ กดติดตามผมหลายๆกดเป็นกำลังใจผมหลายๆ อย่าลืม ทั้ง แม่นพ่อเข้าใจอยู่ว่าขอบคุณอย่าพึ่งพ่อนี่ขอบคุณอย่าพึ่งมาขอบคุณก่อนพ่อ แต่ข้อสำคัญหลักๆเลยครับข้อสำคัญหลักๆเลยก็ คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิป
คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ
อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปผมครับ โอ้ยอย่าพึ่งขอบคุณเดี๋ยวพ่อขอบคุณเองเพราะไก่ผมมันก็ขอบคุณเป็นนะครับ ไก่ผมก็ขอบคุณเป็น อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมหลายๆเลยครับ เดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวไปพ่อบอกเอง อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมหลายๆนะครับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ
สงสัยมันอยากออกมาเดินเล่นข้างนอกแล้วมั้งบอกพ่อให้ไวหน่อย
สามเทียแล้วนะ
<laughs>
อย่ามีเทียที่สี่นะ มีเทียที่สี่นี่พ่อบ่ปล่อยเลยนะ เงียบ เถียงจัง ไก่บ้านไผเถียงเป็นคือจังไก่บ้านผมครับไก่บ้านผมเถียงยัง หาเทียแล้วหามีเทียที่หานะกันมีเทียที่หานี่โดนนะโดนนะ เงียบ อย่าลืมนะครับทุกคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์และทุกความคิดเห็น คือกำลังใจ ของเจ้าของ โอ้ย ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจคือความสุขของคนเลี้ยงไก่คือผม บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า ให้ผมพัฒนาจั่งใด บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ที่แบบ บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ที่ถามว่าลูกไก่ผมแบ่ง ในราคาเท่าใด บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ ที่สิให้ผมเสนอไก่สีหยัง ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการกดไลค์หนึ่งการกดไลค์หนึ่งการกดแชร์ หนึ่งการกดติดตามหนึ่งข้อความคือหนึ่งกำลังใจ ที่เฮ็ดให้คนยังคือที่เฮ็ดให้คนเลี้ยงไก่ แจ้ทุกคนเลี้ยงไก่แจ้เลี้ยงไก่ตีเลี้ยงไก่ชนเลี้ยงไก่ต่อไก่ตั้งมีกำลังใจ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ผมขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเพราะว่า ไก่เริ่มประท้วงแล้วครับ ไก่ผมมันเริ่มประท้วงมันสิออกมาย่างเล่นแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีหยังมาอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังครับคลิปนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ